ไป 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 ไปเถอะแม่ ไปเถอะแม่ รถแม่งติดอยู่นี่ สุดท้ายยังล่ะ เหยียบ เหยียบ เอามาจูโว้ย Amazing Thailand พี่น้องเอ๋ย พู้น สามเส้น สี่เส้น พี่น้องเอ๋ย ตัดกันประมาณเส้นข้าวปุ้นขนมจีน ท่านผู้ชมเอ๋ย เบิ่งถนนหนทางลอยฟ้าเพิ่นพี่น้อง โอ้ย มืดหลายพี่น้อง เฮ็ดได้จั่งใดวะ สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องป้องปายเมิดสุผู้สุคนเนาะ ที่อยู่ใกล้และอยู่ไกล มื้อนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง ไปรับลูกสาวมาจากโรงเรียน แล้วก็พามาเลาะชมเที่ยว เบิ่งบรรยากาศบนทางด่วนพี่น้องเนาะ ทางด่วนพิเศษเฉลิมมหานครพี่น้องเนาะ มุ่งหน้ารามอินทราพี่น้อง สิไปทางรามอินทรามื้อนี้ นี่คือบรรยากาศภายในตัวรถ อันนี้ก็แม่บ้านเพิ่นพี่น้องเนาะ มานำมื้อนี้ ไปรับลูกสาวแล้วก็ออกมาเลย ว้าว อันนี้ไอ้ตัวแสบตัวชน เล่นทุกอย่างในรถ รื้อแม่งทุกอย่าง รื้อแล้วพอลงก็ไม่เก็บ นั่นนำบัตรอะไรลูก ของใคร ของคุณบิ๊กลูก โอเคพี่น้อง
นอน
บรรยากาศภายในตัวรถก็สิประมาณนี้ แม่บ้านเพิ่นเริ่มสิเมารถแล้วนี่ ก็พานั่งบ่อยอยู่แต่หากยังเมาพี่น้องเนาะ ภูมิแพ้ของคนมันบ่คือกันพี่น้อง ให้เบิ่งภาพบรรยากาศข้างหน้าพี่น้อง รถก็ติดๆ พี่น้อง ช่วงถนนช่วงนี้ โอ้ย ป้ายโฆษณารถพี่น้องเอ๋ย ป้ายโคตรสวยงามเลยป้ายพี่น้องเอ๋ย รถก็สวย แต่หมายถึงว่าป้ายโฆษณามันก็งามเนาะพี่น้อง เจ้าเฮ็ดได้สวยงามเลย ภาพคมชัดนะ มันเลยดูสวย รามอินทราพี่น้องเนาะ สิออกไปทางรามอินทราพุ้นละ มุ่งสู่เกษตรนวมินทร์พี่น้อง เกษตรนวมินทร์ มีนบุรี จวด มันก็จ่ายตังค์เสียก่อน ด่านเก็บเงินพี่น้องเนาะ
จ่ายเลย
เฮาเข้าช่องอัตโนมัติ ปรี๊ด นั่น ไป เหลือ 1,000 กว่าบาทพี่น้องเอ๋ย สะดวกสบาย Easy Pass พี่น้องเนาะ Easy Pass บัตรอัตโนมัติทางด่วนพี่น้องเนาะ โอ้ย ให้เบิ่งบรรยากาศข้างทางพี่น้องเอ๋ย ให้เบิ่งบรรยากาศข้างทางพี่น้อง มีแต่ตึก มีแต่คอนโดสูงพี่น้องเอ๋ย สูงเฉียดฟ้าเลยก็ว่าได้พี่น้องเนาะ สวยงามขนาดเลย โอ้ย อยากได้จักตึกเด้ ไปตั้งอยู่กลางทุ่งนากูพี่น้องเอ๋ย ป้ายาวไปพี่น้องบัดนี้ พุ้นละ อีกประมาณ 40 นาทีพี่น้องเนาะ 40 นาทีบวกลบพี่น้อง กว่าสิถึงจุดหมาย ตอนนี้เฮาก็มุ่งหน้าสู่ชานเมืองพี่น้องเนาะ ออกไปส่วนชานเมืองแล้วก็พวกตึกคอนโดหลายๆ ทั้งหลายๆ ที่สูงๆ มันก็เริ่มสิแบบบางๆ ลงพี่น้องเนาะ เปลี่ยนเส้นทางด่วนแล้วเด้อพี่น้อง จากจุดแรกที่เฮาขึ้นมาเป็นทางด่วนพิเศษเฉลิมมหานคร แต่ ณ ตอนนี้มาเชื่อมใส่ทางพิเศษฉลองรัชพี่น้องเนาะ ทางพิเศษฉลองรัช ว้าว พี่น้องเอ๋ย โอ้ อ้าว พี่น้อง ด้านขวามือเฮาก็สิบ่ค่อยมีตึกพี่น้องเนาะ บ่ค่อยมีตึกสูงแล้ว โอ้ย เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ถนนหนทาง เอามาจูโว้ย Amazing Thailand พี่น้องเอ๋ย พู้น สามเส้น สี่เส้นพี่น้องเอ๋ย ตัดกันประมาณเส้นข้าวปุ้นหนมจีนท่านผู้ชมเอ๋ย โอ้ย อีหยังมันจะกระเดือกกระด้อ ว้าว ง่วงอะลูก คำว่าสวยงามก็แล้วแต่คนมักเด้อพี่น้อง บางคนอาจสิบ่คิดว่า โอ้ มันสวยตรงไหน สวยที่ไหน ก็แค่ถนนหนทางพะนะ แต่สำหรับเฮาเนาะ อยู่บ้านนอก มาเลาะเบิ่งถนนหนทางในเมืองกรุงก็ถือว่าสุดยอดแล้วพี่น้องเนาะ ก็ได้เห็นความสวยงาม เห็นสิ่งแปลกใหม่พี่น้องเนาะ สำหรับหลายๆ คนใช้ชีวิตกินหรูอยู่ดีก็อาจสิเป็นเรื่องปกติสำหรับเขา แต่สำหรับเฮา เฮาบ่ค่อยได้มีโอกาสที่จะได้มาเลาะมาชมแบบนี้พี่น้องเนาะ หลายๆ คนก็คือกัน ทางพิเศษฉลองรัช ฉลองรัช พี่น้องเอ๋ย สะออนต้นไม้ข้างทางพี่น้องเนาะ เขียวชอุ่มคักขนาดเลย โอ้ ท้องฟ้าก็สีแบบฟ้าๆ อ่อนๆ สบายตาพี่น้อง งุ่น ก้อนขี้เมฆบางๆ พี่น้องเอ๋ย ขับรถเลาะชมบรรยากาศไปนี่ เปิดเพลงเบาๆ จิบไวน์ไปนำพี่น้อง โอ้ย มีอยากสิเว้าเลย จิบวิสกี้ซอยจุ๊บนรถนี่พี่น้อง โอ้ มีอยากสิเว้าเลยว่ะ เว้ามาแล้วคิดยากว่ะ เหล้าขาวจักขวดพี่น้องเนาะ ซอยจุ๊ไปนำ โอ้ ว้าว ทางรถไฟสร้างใหม่พี่น้อง สายสีเหลืองพุ้นน่ะเนาะ ออกมาเลย เห็นพี่น้อง โอ้ย กำแพงบังพี่น้องเอ้ย ทางรถไฟสร้างเสร็จใหม่พี่น้องเอ้ย สายสีเหลือง เป็นไดพี่น้อง คักบ่พี่น้อง คักบ่ ถนนหนทางเพิ่นนี่ สำหรับท่านใดที่เห็นคลิปวิดีโอนี้รับชมแล้วก็อย่าว่ากันเด้อ เนื่องจากว่าเฮาบ่ได้อยู่บ้านเจ้าของเนาะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้รีวิว บ่ได้เว้าถึงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไป เฮาบ่ฮู้ข้อมูล จักเฮาสิเว้าจั่งใดพี่น้องเนาะ เพราะมันมีหลายๆ คนที่ว่ามาคอมเมนต์ในใต้คลิปเฮาเนาะ ว่าเว้าถึงแต่ประเทศคนอื่น ประเทศเจ้าของบ่เว้า เฮาก็บ่จักได้สิเว้าพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็บ่ได้อยู่ในจุดๆ นั้นเนาะ เฮาก็เลยบ่ฮู้ว่าสิเว้าแนวใด บางทีเว้าไปอาจสิผิดเพิ่นก็มีอีกพี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยบ่ได้เว้าหยัง เลือกที่จะบ่เว้าดีกว่าพี่น้องเนาะ เพราะบ้านเฮาก็รู้ๆ กันอยู่แล้วว่ามันเป็นจั่งใด เรื่องของกฎหมายหรือว่ากฎหมู่มันก็ฮู้กันอยู่แล้วพี่น้องเนาะ เฮาก็เลยเลือกที่จะบ่เว้า แต่อยู่เมืองไทยเฮาก็ได้ไปทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้องเนาะ ก็เกือบอยู่ว่าทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้องเอ้ย ขึ้นเหนือลงใต้ไปเบิดพี่น้องเอ้ย ต่างจังหวัดต่างจังหวัด ตัวหมอกตัวเมือง เฮาก็ได้ไปเลาะไปชมพี่น้องเนาะ ก็บ่แม่นว่าไปเที่ยวพี่น้องเนาะ ก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนี่แหละ ถ้าเฮามีโอกาสจังหวะเฮาก็แค่ว่าได้ขับรถเลาะชมบรรยากาศก็เลยเห็นมันสวยงามดีก็ถ่ายเก็บไว้มาอัปโหลดลงเพื่อให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะ ยาวไปพี่น้อง ยังอีกประมาณ 18 กิโลพี่น้องเนาะ เนื่องจากเฮาบ่ได้ใช้ความเร็วพี่น้อง ออกจากทางด่วนแล้วเด้อพี่น้อง บัดนี้ ลงจากทางด่วนฉลองรัชแล้วบัดนี้ ลงไปสู่ถนนประดิษฐ์มนูธรรมพี่น้องเนาะ ลงไปนี่ก็รถก็จะติดพี่น้อง ถ้าเป็นทางธรรมดา พุ้นนะ พุ้นนะ รถมาโต เห็นบ่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ รถสิหลายหนาแน่นเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ใต้ทางด่วนเพิ่นพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย เบิ่งถนนหนทางลอยฟ้าเพิ่นพี่น้อง โอ้ย มืดหลายพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้จั่งใดวะ ยูเทิร์น ถนนหมายเลข 351 พี่น้องเอ้ย ตอนนี้อยู่บนถนนหมายเลข 351 พี่น้องเนาะ ก็มุ่งหน้าสู่แยกมีนบุรีพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย ระยะทางนี่ไกลเด้อพี่น้อง แต่เฮาก็บ่ได้เก็บภาพบรรยากาศทั้งหมดให้เบิ่งเนาะ เนื่องจากมันไกลพี่น้อง ถนนสี่เลนอย่างกว้างเลยพี่น้องเนาะ วิ่งกันจวดจัดจวดจัด โอ้โห สวยเหรอ ธงชาติใหญ่ลูก รอไฟเขียวพี่น้องเนาะ เฮาก็สิเลี้ยวเข้าสู่ถนนหมายเลข 3202 พี่น้องเนาะ ถนนหมายเลข 3202 ท่านผู้ชมเอ๋ย เลี้ยวขวาไปนี่ก็สิเป็นถนนนวมินทร์พี่น้องเนาะ ป้ายบอกทางพี่น้อง ป้ายสีฟ้าๆ ตรงปลายนิ้วพี่น้อง ชัดเจน พุ้นน่ะ แม่บ้านเพิ่นก็ได้ โอ้ย หลับปางตายพี่น้องเอ๋ย จ๊ะเอ๋ หนูค้นอะไรลูก หนูค้นอะไรคะ โอ้ย ลูกสาวก็ได้ บ่ให้มาก็อยากมาพี่น้องเอ้ย อยากมาเล่นนำ ยังว่าเด็กน้อยพี่น้องเนาะ เห็นหยังใหม่ๆ ไปเรื่อยก็สิบ่รู้สึกว่าเบื่อพี่น้องเนาะ อยู่บ้านแล้วก็เบื่อเนาะ ที่จริงก็ว่าสิมาแต่เช้าพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่าลูกสาวอยากมานำ ก็เลยรอให้เขาเลิกเรียนแล้วก็จั่งไปรับแล้วก็มานำกัน อยากมานำพี่น้องเนาะ เด็กน้อยพี่น้องเอ้ย ได้ออกมาข้างนอกนั่งรถชมมันเห็นนั่นเห็นนี่ก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะ ถึงสิบ่ได้พาไปเที่ยวแบบตามห้างตามสถานที่หรูหรา ก็ส่ำนี้มันก็ดีใจพี่น้องเนาะ เขียวแล้ว เขียวแล้ว ไป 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 ไปเถอะแม่ ไปเถอะแม่ รถแม่งติดอยู่นี่ คือถ่ายยังล่ะ เหยียบ เหยียบ จวด จวด โอ้ย อ้าว ใจเย็นๆ พี่น้องเอ้ย ใจเย็นๆ อย่าฟ้าวเด้อ จุดหมายปลายทางเฮาก็อยู่ถนนโพธิ์แก้วพี่น้องเนาะ เป็นศูนย์ซ่อมรถเฟอร์รารี่พี่น้องเนาะ ศูนย์ซ่อมรถเฟอร์รารี่ มีทุกอย่างพี่น้องเนาะ แต่ว่าศูนย์ซ่อมกันสิว่าง่ายๆ ก็เป็นศูนย์ซ่อมรถซุปเปอร์คาร์พี่น้องเนาะ ต้องขออนุญาตเน้นคำว่าซุปเปอร์คาร์เด้อพี่น้อง เพราะว่าส่วนใหญ่รถที่มาซ่อมเนี่ยมันสิมีแต่พวกไอ้ลัมโบกินี เฟอร์รารี่ พวกไอ้ โอ้ มีแต่รถแพงๆ กันพี่น้องเนาะ มีหลากหลาย พวกไอ้เบนท์ลีย์ พวก โอ้โห แอสตันมาร์ติน มีแต่รถแพงๆ พี่น้อง ว่าคือเป็นพวกซุปเปอร์คาร์ขึ้นไปพี่น้องเนาะ ที่ว่าเขาเจ้ามาซ่อมอยู่หั่นนะ เป็นศูนย์ใหญ่เลยพี่น้องเนาะ เจ้าของอู่เพิ่นก็เป็นคนต่างชาติเด้อพี่น้อง เฮาก็ได้ทักทายสบายดีเพิ่นหลายครั้งแล้ว เนื่องจากเฮาก็มาบ่อยพี่น้องเอ้ย อ้าว พี่น้องเอ้ย นี่ละอยู่ขวามือเลยพี่น้องเนาะ จุดหมายปลายทางของเฮาก็ได้ อ๋อ พี่น้องเอ้ย อากาศดีดีพี่น้อง แดดบ่แฮงเนาะ แดดอ่อนๆ พี่น้องเอ้ย นี่ ดูพี่น้อง รถ มีแต่รถหรูๆ พี่น้องเนาะ พุ้น จอดอยู่ เบนท์ลีย์ป้ายแดงพี่น้องเนาะ แล้วก็เฟอร์รารี่พี่น้องเนาะ
เฟอร์รารี่ เฟอร์รา อะไร เฟอร์รา
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เข้ามาก็เจอเฟอร์รารี่เลยพี่น้องเนาะ โอ้ คันนี้ว่า แลนด์โรเวอร์พี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือจุดหมายปลายทางเฮาเด้อนี่ ฟอร์ซ่า GT พี่น้องเนาะ โอ้ รถที่เขาเจ้ามาเฮ็ดมาซ่อมอย่างนี้ แต่คันงามๆ พี่น้องเนาะ ข้างในพุ้นพี่น้อง รถพุ้น มีแต่คันหรูๆ แพงๆ ข้างในพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง สำหรับทริปนี้ก็สิได้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดแล้ว บ๊ายบายลูก
ค่ะ
สบายดี สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย